มันใช่เหรอ จริงเหรอทุกคน น้องต้นข้าวบอกว่าเพลงนี้หนูยังไม่แน่นเนื้อนะคะ เนี่ยมันคือผลงานที่ไม่สมบูรณ์แบบเหรอทุกคน ช่วยกันฟังแล้วก็ช่วยกันวิเคราะห์หน่อยค่ะ
เพลงนี้ยังไม่ค่อยแม่นเนื้อนะคะช่วยหนูร้องด้วยขอบคุณค่ะ ฉันเปล่านะเขามาเองฉันเปล่าชวนนะ เขามาเอง แฟนใครอ้วนๆนี่ไม่ได้ชวนสักหน่อยมาหาฉันบ่อยเลยที่งานร้องเพลงแค่ฉันนั่งจ้าจ้า แล้วเอียงหน้าให้นิด แล้วย่องไปนั่งชิดๆแล้วก็สะกิดเท่านั้นเองแค่ฉันบอกยังว่า คนข้างๆไม่มี ไอ้ฉันก็พูดแค่นี้ และเขาก็รีบมาเองสนองเสน่ห์ฉันไม่ได้ทำนะแล้วไม่ได้ชวนเขานะ เขามาเอง
เป็นไงบ้างคะทุกคน ช่วยฟ้าฟังแล้วใช่ไหมคะ หนูเปล่านะเขามาเอง น้องบอกว่าเพลงนี้หนูยังไม่แน่นเนื้อนะคะ ฟังดูแล้วเหมือนน้องยังไม่มั่นใจอะถ้าเปรียบอย่างเรานะ ไม่ใช่น้องนะคำพูดที่น้องบอกว่าเนี่ยเพลงนี้หนูยังไม่แน่นเนื้อนะคะ ถ้าสำหรับเรามันคือความไม่มั่นใจอะเรายังไม่แม่นเนื้อเลยอะแล้วน้องพูดมาแบบสบายสบายมาก หนูยังไม่แน่นเนื้อนะคะ ดังนั้นนะคะ ความคาดหวังเพลงนี้อาจจะแบบว่าเออร้องออกมาไม่สมบูรณ์แบบแน่ๆเลย อาจจะมีหลงลืม อาจจะแบบว่าเออลืมเนื้อร้องบ้าง คีย์อาจจะไม่แน่นบ้าง แต่ฟังตั้งแต่ต้นจนจบเพลง ตรงไหนอะหนู ที่หนูบอกว่าหนูยังไม่แน่นเนื้อน่ะ ฟังยังไงยังไงก็โคตรเพราะเลยอะปานเพลงเนี่ยเคยร้องมาเป็นสิบเป็นร้อยครั้งมาแล้ว คือปานว่าเพลงเนี่ยน้องร้องบนเวทีอยู่ตลอดอะเพราะว่าไม่มีจุดไหนเลยทุกคนที่มันเป็นข้อบกพร่องและบ่งบอกว่ายังไม่แน่นเนื้อเลย แล้วผู้คุณอะผู้คุณฟังเพลงนี้แล้วผู้คุณรู้สึกว่าอ่าลักษณะเพลงออกมาไม่สมบูรณ์แบบหรือเปล่า เป็นเหมือนคนที่แบบ ยังร้องเพลงเนี้ยไม่สมบูรณ์แบบอะ เอาง่ายๆทุกคน อย่างเราอะฝึกร้องเพลงอะไม่แน่นเนื้อมันคือไม่แน่นจริงๆนะ คือร้องยังไงอะมันก็แบบความไม่มั่นใจในการร้องอะผลงานมันก็ออกมาไม่สมบูรณ์แบบอย่างแน่นอนเลยอะ แต่ ดูน้องต้นข้าวดูหลายรอบมากเลย มีจุดไหนอะหนูของคนไม่แน่นเนื้อ หาข้อบกพร่องมากๆเลย คือความคาดหวังอะแน่นอนเชื่อมั่นว่าน้องอะร้องเพราะอะแต่คำว่าไม่แน่นเนื้อเหมือนกับน้องอ่ายังร้องแบบไม่หลายครั้งอะถูกไหมคะ การที่ ยังร้องไม่หลายครั้งอ่ะมันออกมาไม่สมบูรณ์แบบแน่ๆเลยอ่ะแต่เนี่ย มันสมบูรณ์แบบตั้งแต่เริ่มอ้าปากคำแรกของเพลงนี้อ่ะจนจบเพลงอ่ะจนไปเพลงใหม่แล้วอ่ะยังหาข้อบกพร่องหรือไอ้การไม่แน่นเนื้อของน้อง หนูเปล่านะเขามาเองเนี่ย เฮ้ย เนี่ยนะคนก็เกิดมาแบบว่าเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ อย่างที่ เอฟ ซี บอกนะคะน้องต้นข้าวหายใจก็เพราะแล้วอ่ะจริง แม้แต่การพูดคุยล้อเล่นทักทาย entertain กับ เอฟ ซี เสียงยังถูกคีย์เลยอะค่ะดังนั้นนะคะไม่เชื่อและเวลาหนูต้นข้าวบอกว่า เพลงเนี้ยหนูยังไม่แน่นเนื้อนะคะรับรองเลยทุกคนว่าพวกคุณจะได้เพลงที่ไพเราะมากๆแล้วถ้าเกิดว่าเพลงอ่าหนูเปล่านะเขามาเองเนี่ยแล้วถ้าเมื่อไหร่ที่น้องต้นข้าวแน่นเนื้อขึ้นมาล่ะแล้วมันจะเพราะมากกว่านี้ขนาดไหนอะทุกคน โอ้โห เด็กอะไรกินแผ่นเสียงเป็นอาหารเช้าเที่ยงเย็นแถมก่อนนอนอีกหนึ่งแผ่นถึงได้แบบว่าหายใจก็ยังเพราะขนาดนี้อ่ะมีเพลงไหนบ้างทุกคนช่วยวิเคราะห์หน่อยเพลงไหนบ้างที่น้องต้นข้าวร้องไม่เพราะแต่ขอมาสักเพลงเถอะค่ะเพราะว่าทุกวันเนี่ยมีแต่เพลงเพราะๆทั้งนั้นเลยอุ้ยสุดยอดมากๆเลยค่ะวงการเพลงลูกทุ่งได้เพชรเม็ดงามมาอีกหนึ่งเม็ดทำให้เพลงลูกทุ่งยังคงอยู่กับเราไปตราบนานเท่านานและนะคะเดี๋ยวรุ่นต่อๆไปอ่ะ มีพี่ต้นข้าวเป็นไอดอลแล้วอ่ะพวกเขาจะพยายามมากขึ้นเพราะว่าทุกคนก็อยากประสบความสำเร็จแบบพี่ต้นข้าวดังนั้นนะคะเห็นแล้วว่าต้นแบบอ่ะคือเขาไม่เคยหยุดพัฒนาเลยและไม่เคยหลงตัวเองว่าฉันเก่งหนูเก่งเพลงเนี้ย รับรองเลยว่าเพราะแน่นอนแบบปังแน่นอนมีแต่บอกว่าหนูยังไม่แน่นเนื้อนะคะเพลงนี้หนูยังไม่ชำนาญนะหนูยังยังไม่โอเคยังไม่เก่งนะ นั่นแหละค่ะมันทำให้คำชื่นชมของคนน่ะคือมันน่าภาคภูมิใจมากกว่า ถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดอะไรมันก็ไม่ได้เป็นข้อผิดพลาดที่ใหญ่เพราะอะไรก็คนร้องไม่ได้หลงตัวเองไม่ได้ชื่นชมตัวเองอ่ะแต่ทีนี้นะคะเพลงที่น้องต้นข้าวบอกว่าไม่แน่นเนื้อจำยังไม่ได้บ้างโอ้โหเพราะทุกเพลงขนาดว่าบางเพลงไม่ใส่ดนตรีแบบร้องใช้พลังเสียงสดๆนะก็โคตรเพราะเลยพอยิ่งมีดนตรีเข้าไปด้วยอีกนะคือมันเป็นบรรยากาศแบบอาหารที่มันปรุงแบบแซ่บอะมันครบรสนะโอ้โหน้องคือสุดยอดมากๆเลยค่ะชื่นชมจริงๆเลยอ่ะช่วยกันนะคะช่วยกันคอมเมนต์หน่อยพวกคุณรู้สึกยังไงบ้างคะช่วยกันจับผิดหน่อยไอ้ที่น้องบอกว่าไม่แน่นเนื้อเนี่ยมีตรงไหนบกพร่องหรือเปล่าสำหรับเพลงนี้นะคะ
แค่ฉันบอกยังว่า คนข้างๆไม่มี ไอ้ฉันก็พูดแค่นี้ และเขาก็รีบมาเองสนองเสน่ห์ฉันไม่ได้ทำนะแล้วไม่ได้ชวนเขานะ เขามาเอง